สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ BenewsOnline อีกแล้วค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กันที่ช้าง International Circuit ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์โอ้โห มาอยู่ที่สนามแข่งรถแบบนี้ ส่งท้ายปีแบบนี้จะเป็นงานอะไรไปได้ ดูนี่ดูนี่ ต้องทายถูกแน่นอนค่ะ Toyota Gazoo Racing Motorsport ประจำปี 2023 นั่นเอง ปรบมือค่ะ ซึ่งนี่เป็นสนามสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะอ่ะนอกจากนั้นชาว Motorsport ห้ามพลาดค่ะ ยังมีอีกหนึ่งรายการซึ่งก็คือ Idemitsu 600 Super Endurance 2023 ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้มีไฮไลท์เด็ดก็คือเป็นรถแข่งเหมือนกัน แต่ไฮไลท์เด็ดของเขาจะอยู่ตรงที่นำรถยนต์โตโยต้าพลังงานทางเลือกมาแข่งในสนามนั่นเอง อู้ว้าว ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะยังงงค่ะว่าพลังงานทางเลือกคืออะไร ทางโตโยต้าเนี่ยเขามีพันธกิจหลักของบริษัทเขาเลยนะว่าเขาต้องการที่จะสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะ ซึ่งความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยทำไปเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อนุรักษ์บรรยากาศของเราเนี่ยนะคะ ให้หายใจเข้าปอดด้วยอากาศที่สดชื่นนั่นเองเอาง่ายๆนะก็คือช่วยป้องกันผลกระทบที่เกิดจากวิกฤตทางสภาพอากาศนั่นเองค่ะ โดยครั้งนี้โตโยต้าได้มีเอี่ยวร่วมกับทาง CP Group ค่ะก็คือได้นำตัวที่เป็นไฮโดรเจนนะผลิตไฮโดรเจนจากก๊าซชีวภาพค่ะ ซึ่งใช้มูลไก่จากฟาร์มที่จันทบุรีของ CP นั่นเอง และเจ้าไฮโดรเจนตัวนี้ก็นำมาใช้ในรถแข่งในสนามนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็คือเจ้า GR Corolla H2 Concept ค่ะ ขับโดยผู้ชายคนนี้เลยค่ะ มิสเตอร์โมริโซนั่นเอง ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการบริหารของโตโยต้าประจำประเทศญี่ปุ่นและนอกจากนั้นความพิเศษยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ เมื่อ CP เข้ามาร่วมขนาดนี้แล้ว ก็ต้องมาแข่งด้วยเช่นกันค่ะ กับคุณขจรเจียรวนนท์นะคะ ซึ่งเป็นคณะกรรมการบริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP Group เขาก็มาร่วมแข่งด้วยในตัวรถก็คือรุ่น CP Rookie Prius ค่ะ ซึ่งก็เป็น CNF HEV GR Concept ชื่อยาวค่ะ ยาวกว่าชื่องานอีกตอนนี้เกือบจะจำไม่ได้ละ แต่ว่าเป็นรถที่คุณขจรเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบและพัฒนาร่วมกับโตโยต้าด้วยพิเศษสุดๆ ปรบมืออีกหนึ่งทีค่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมนิทรรศการภายในงานกันก่อน ไปรู้จักกับเจ้าความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยให้มากขึ้นผ่านนิทรรศการนะคะ และแน่นอนไม่พลาดที่จะนำบรรยากาศในการแข่งขันในสนามมาให้ชมด้วย ตามมาเลยทุกคน ไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนิทรรศการที่เป็นจุดเด่นของงานในวันนี้เลยนะคะ ที่โตโยต้ากับ CP ทำร่วมกันด้านหลังนี้คือถังไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะที่นำมาใช้ภายในงานเนี่ยนอกจากอุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมขนส่งทางโตโยต้า CP เขาทำให้เห็นด้วยว่าสามารถใช้ในอุตสาหกรรมครัวเรือนได้ด้วยก็คือ ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวตัดภาพให้ดูเลย ก็จะเป็นภาพที่เขานำเตาอะค่ะ เป็นพัฒนาเตาขึ้นมา แล้วก็เชื่อมเจ้าไฮโดรเจนตัวนี้เข้ามาแล้วก็ย่างไก่ค่ะ ซึ่งจุดเด่นและข้อดีของมันเลยนะ ก็คือเวลาที่เราทำกับข้าวอยู่เนี่ยแทบจะไม่มีควันเรียกว่าควันเป็นศูนย์เลยดีกว่าค่ะ ไม่มีควันให้เห็นเลย เอาง่ายๆว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมตัวนี้ช่วยได้ดีทีเดียว โดยความร้อนนะคะ จากไอน้ำเนี่ยเราลองถามเขาแล้วนะว่า ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับแก๊สหุงต้มหรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่าเท่ากันค่ะ ใช้เวลาระยะเวลาเท่าๆกันเลย นี่แล้วก็เราลองมาชิมดูเลย เอาลองเขาลองทำมาให้ชิมเลยนะตัวนี้ นี่ค่ะเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยจะดีกว่าการที่เราย่างผ่านแก๊สหุงต้มด้วยนะ เพราะว่าพอมันเป็นไอน้ำไม่โดนไฟโดยตรง มันจะทำให้ไก่มีความชุ่มชื้น เดี๋ยวขอลองก่อน อันนี้จริง อันนี้จริง อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าในอนาคตอะตอนนี้ราคาแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย ยังสูงอยู่ demand ยังน้อย ราคายังสูง หวังว่าในอนาคตเนี่ยเจ้าตัวนี้จะสามารถนำมาใช้งานได้จริงถูกพัฒนาไปแล้วราคาเนี่ยจับต้องได้ ยังไงเดี๋ยวไปลุ้นขอกินก่อน อร่อยจริงๆ ไว้เดี๋ยวเราพาไปดู ต่อไป เราไปดูสนามแข่งกัน เราไปดูบรรยากาศภายในกัน ไปดูว่าใครเนี่ยปีนี้จะได้เป็นแชมป์ไปร่วมลุ้นด้วยกันเลยจ้ะ ขอกินก่อนไป แล้วทุกคนจำไฮไลท์ที่บอกไปข้างต้นได้ไหมคะ ว่าครั้งนี้เขามีรถยนต์ที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนเข้าร่วมแข่งขันด้วย โดยมีทั้งหมด 3 คันค่ะ ได้แก่ GR86 ค่ะ เป็นรถยนต์เชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน Corolla ค่ะ รถยนต์เครื่องยนต์ไฮโดรเจน และ Prius ค่ะ รถยนต์ HEV ซึ่งเข้าร่วมในการแข่งขัน Thailand 10 Hour Endurance Race เมื่อวันที่ 22 และ 23 ธันวาคมค่ะ สามารถวิ่งจนจบการแข่งขันได้ด้วยนะ โดยผลการแข่งขันเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ โดย GR86 นะคะ สามารถจบอันดับได้ที่ 4 ค่ะ อันดับโดยรวมนะ ส่วนอันดับในคลาสก็ที่ 4 เช่นเดียวกันค่ะ ส่วน Prius ค่ะ จบอันดับโดยรวมได้ที่ 11 ค่ะ อันดับในคลาสที่ 6 ค่ะ และ GR Corolla ค่ะ จบในอันดับโดยรวมที่ 55 และอันดับในคลาสที่ 8 ค่ะ สุดยอดไปเลย เป็นยังไงกันบ้างทุกคนในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าใครได้เป็นแชมป์ของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ประจำปีนี้นะ โอ้โห สุดยอดมาก ตบมือให้เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนทุกคนอย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย BenewsOnline ก็จะพาทุกคนไปเก็บงานตลอดทั้งปีหน้า 2567 เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะ ขอฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจนะคะ ข่าวรถยนต์ต่างประเทศนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook ได้เลย ชื่อเดียวกันเลยนะคะ และถ้าใครชอบดู short clip หรือวิดีโอสั้นๆ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ TikTok ค่ะ เพราะเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วย แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ